ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ
สกุชชี่ที่แหกค่ะ
สกุชี่ tag ข้าวสวย and ใบข้าว tag นะคะก็ แต่งขึ้นมาเองเนาะซ้ำใครขออภัยนะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูข้อที่1กันเลยเย้ข้อที่1นะคะสกุชี่ที่ ชอบที่สุดนะคะในคอลเลกชันนะคะก็เลือกเป็นฟันค่ะ ของเราเป็นฟันนะ โอ้ย ทำไมบีบมันยาก นี่นะคะเป็นฟันเนาะ มันบีบไม่ได้อะไอ้บ้าเอ้ย จะเป็นฟันเลยนะคะก็ยังไม่มีตำหนิ ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
แบตจะหมดแล้ว
ยังนุ่มสโลว์เหมือนเดิม
ข้าพลอยถ่ายคลิปลง YouTube สโลมาก ข้อที่2ค่ะ เอ้ยน้องใบข้าวชอบชิ้นไหนคะ ในคอลเลกชันของใหม่ จะเลือกเป็นฟันอะไรล่ะคะ
นี่ค่ะเป็นแซนด์วิชนะคะ
ข้อที่2นะคะสกุชชี่ที่เป็นนมค่ะ เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้ เอาออก เฮ้ยขอโทษ เขาขอโทษ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เป็นขวดนมนะคะที่น้องเราแก้ที่โดนน้องทำพังแล้วมันก็ขาดไง คือมันอยู่กับเราได้เป็นเดือนแล้วทีนั้นน้องทำพังเสียใจมากเลย เสียจุยอ่ะ ต้องเอากาวมาทาแล้วเนี่ย แต่มัน slow มากเลยนะ ดูดิ slow อะ หน้าใกล้กล้องมาก นี่นะคะ บีบค่ะ
คือแบบเสียใจแทนพี่ด้วยนะคะ
ใช่ต่อมานะคะสกุชี่เป็นผลไม้ค่ะ
ก็เป็นกล้วย
สตรอเบอรี่อยู่นะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เจอละ จะเป็น แตงโมค่ะอาจจะไม่ได้บีบข้างบนนะแล้วก็สตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นกล้วย พูดเสียงเบาไปก็ขออภัยนะคะต่อมานะคะสกุชชี่ที่เป็นขนมหวานค่ะเดี๋ยวเลือกให้ครีมพับค่ะ เยี่ยมโลไม่ต้องก็ได้เก่งใจ เป็นครีมพับนะคะ กี่ข้อแล้วเนี่ย
ไม่ได้นับ
แป๊บนึงนะ ข้อที่ 5 หรือเปล่า ก็คือสกุชี่ที่มีตำหนิเยอะที่สุดนะคะในคอลเลกชันเนาะ ไปดูกันเลยสกุชี่ที่ตำหนิโหดนะคะ ขอเลือกเป็นคุกกี้อิสมีโอ้ยน้องคนเดิมทำพังเช่นเดิมคือความแบบทำน้องคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือความทำขาดค่ะ ยังเก็บอยู่ในเคสโลอะเสียดายมันนะ ข้อที่ 6 นะคะสกุชี่นะคะที่ใหญ่นะคะ ก็ขอเลือกเป็นบานอันนี้เลยนะคะ ข้อที่ 7 นะคะสกุชี่ที่เรียกว่า เป็นขนมปังค่ะ ปังแผ่นค่ะ แล้วก็อันนี้เนาะ ข้อที่อะไรแล้วนะ
7ปะ
ข้อที่ 7 นะคะสกุชี่ที่แลค่ะ ก็ขอเลือกเป็นตัวนี้ที่ขาหลุดไปแล้ว เพราะการกระทำของเรา ปี 2009 โคตรแลอะ ข้อที่ 8 เลย ข้อที่ 8 นะคะสกุชี่ที่เป็นไอติม นี่นะคะ ข้อที่ 9 นะคะสกุชี่ที่ เคยโยน ที่เคยแบบว่า ที่เคย ตัดนะคะก็ไม่มีนะคะก็ เฮ้ยทำไมบทลงโทษของอันนี้นะคะ ก็คือต้องคาบสกุชี่นั่นเองขอคาบแบบนี้เนาะ5 วิค่ะ yes ข้อที่ 10 หรือเปล่าสกุชี่นะคะที่ เฮ้ยสกุชี่ ที่อยากกินค่ะ เลือกมาเลยค่ะครีมพับค่ะ ไอติม ปึ๊บค่ะ เริ่มมาค่ะ ของน้องแยมโรวิทำไมไม่แข็งอย่างเงี้ย ดูค่ะ แล้วก็ อิสมีแล้วอะไรอีกแล้ว ไอติมนะคะของน้องของเราก็สตรอเบอรี่ด้วยส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ขอท้าต่อช่อง Head Fun Day นะคะ แล้วก็ขอท้าต่อช่อง Head Fun Day นะคะ ก็ อย่าลืมทำด้วยนะคะ คนที่โดนท้าต่อนะคะ Head Fun Day ค่ะ ตบมือ เอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้ค่ะ เราไม่ได้ท้า Have Fun Day นะ Have Fun Day ค่ะ และช่องที่คุณจะโดนท้าต่อก็คือช่องอะไร ช่อง ขอท้าต่อช่อง Have Fun Day เหมือนเดิม Have Fun Day นะคะ แล้วก็ช่อง Gift Gift Happy บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อยากให้น้องไปเข้าไปรีวิวอีกก็เป็นได้ร่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปเข้าจะไปทำให้นะคะ
ใครจะส่งพัสดุไปดูคลิปนั้นได้นะ ที่ไม่เขียนว่า TITLE บาบาบาบ๊ายบาย
ใช่